เมื่อวานผมได้ลงไปนะครับ เป็นตัวอย่างของแม่ยั่วเนาะ The Empress of อโยธยานำแสดงโดยคุณใหม่ดาวิกาครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับว่าจะถ่ายทอดออกมาอย่างไร เราก็ต้องไปย้อนดูเนาะสมัยนู้นเนี่ยสมัยอยุธยา ก็เขาจะมีเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มันเกินกว่าที่พวกเราอ่ะ จะไปเรื่องรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ ประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยก็จะถูกรวบรวมโดยพ่อค้าชาวโปรตุเกสบ้างนะครับ คนจดบันทึกต่างๆ เขาก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับ ก็เอามารวบรวมกัน บางเวอร์ชันเนี่ยก็เล่าได้ dark มาก บางเวอร์ชันเนี่ยก็เล่าได้ dark น้อยนะอ่ะทีนี้ก็มาเล่าประวัติเส้นเรื่องคร่าวๆนะครับ ว่าก่อนที่เราจะไปได้ไปดู จริงๆเนี่ยอ่ามันจะเป็นยังไง แต่แน่นอนนะ น้องใหม่สวยมาก สวยจริงๆ แล้วก็เหมาะสมนะครับที่จะรับบทนี้ คือน้องใหม่เนี่ยเป็นคนที่สวย และเราก็เชื่อจริงๆอะว่าเธอสามารถเล่นเป็น แม่ยู <laughs> แม่อยู่หัวได้นะ แล้วก็เล่นเป็นท้าวศรีสุดาจันทร์ได้ มาดูประวัติ แม่อยู่หัวนะครับ หรือแม่อยู่หัวท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ย ซึ่งตอนเด็กๆ ชื่อบัวผัน ตอนเกิดมาเนี่ย เขาก็เล่ากันว่ามีอาเพศ ไฟไหม้หมู่บ้าน ฟ้าผ่าตอนโกนจุกก็ เกิดวอดวายนะ แผ่นดินไหวหรืออะไรต่างๆ ก็เกิดมาพร้อมกับความวิปโยคนะครับ เมื่ออายุสักประมาณราวๆสามเดือน ก็ชอบมีแมลงวันเนี่ยมาตอมโยนี ตรงนั้นนะ นะ มาตอมกี่ <laughs> แมงวันแมงภู่แมงอะไรต่างๆ พ่อแม่ก็ต้องจับไปนอนในมุ้ง ทีนี้เนี่ย หลังๆเขาก็เอาออกมาข้างนอกมุ้ง ก็ยังตอมหนักกว่าเดิม ทีนี้เขาก็สงสัยมาตอมอะไรลูกฉันนักหนา ทีนี้ก็เข้าไปดู เอ้ย มีกลิ่นหอม กลิ่นกายเนี่ยมีกลิ่นหอม ตรงนั้นก็หอม บังเอิญว่าเขาไปสังเกตว่าตรงโยนีเนี่ยมันมีน้ำใสๆไหลออกมา ด้วยความว่าไม่รังเกียจลูก พ่อกับแม่ก็แตะชิม กลิ่นเหมือนน้ำตาลโตนด มีรสชาติหวาน แล้วก็ตัวโยนีลักษณะไม่ได้เหมือนกับ ของคนอื่นทั่วไป มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ผิวกายละเอียด ผิวพรรณผุดผ่องสวยงาม ชื่อเนี่ยเลื่องลือไปตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าคนนี้เป็นผู้หญิงพิเศษ มีความสวยอย่างมาก ก็ได้เข้าวัง เข้าวังไปตั้งแต่อายุสิบเอ็ด ด้วยความว่าอายุสิบเอ็ด เธอนึกออกไหม ก็ไปเล่นน้ำฝนกับเพื่อน ก็ถอดเสื้อถอดแสงอะไรเล่นไปตามปกติตามประสาเด็ก แต่ว่าไปเล่นในจุดที่กษัตริย์สามารถมองเห็นได้ ซึ่งพระชัยราชาก็มองเห็น ก็แบบ อืม sparking อะ spark รัก ก็ไปขอพระมเหสีว่าขอ องค์ท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยมาเป็น ได้ไหม ถวายงานได้ไหมก็ได้ อ่ะ ทีนี้เนี่ยด้วย ผิวกายอันสวยงามก็เลยว่าศรีสุดาจันทร์ก็คือเหมือนเปรียบเสมือนผิวกายเหมือนแสงจันทร์แสงเทียน บวกกับรสสวาทต่างๆนานาท่วงท่าพลิกแพลงลีลา ตัวหอมอีกโยนีก็ทรงพลังยิ่งใหญ่ตั้งแต่เด็กสมัยสามเดือนในประวัติศาสตร์เขียน เท่ากำมือเธอก็คิดเอาแล้วกันว่ายังไงอะจนกระทั่งได้เป็นที่โปรดปรานมากเวลาที่กษัตริย์ท่านไม่อยู่เนี่ย ก็ว่าออกว่าราชการแทนเลยซะด้วยซ้ำนะขนาดนั้นนะครับ ไปไปมาๆเนี่ยกษัตริย์ก็ออกไปรบ ก็ปล่อยให้ท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยอยู่ อยู่ที่วังนะแล้วก็ไป sparking ไปตกหลุมรักจ้ะ โดยเธอก็ไปตกหลุมรักกับคนเฝ้าหอ ก็ฉันจะทำยังไงฉันอยากกินคนเฝ้าหอก็เลยใช้ค่าทาสบริวารเนี่ยเอา ชานหมากไปให้ อีนั่นก็อ้าวจะเล่นกูแล้วเหรออ่ะส่งดอกไม้ไปกลับไป ก็เอาเป็นว่าเป็น featuring กันจนท้องต่งท้องโตทีนี้ทำยังไงดีวะเนี่ย ท้องโตแล้วฆ่าผัวสิจ๊ะ เธอได้ยินคำวลีคำนี้ไหมใครวางยาพ่ออยู่หัว มีสองคำเล่า เรื่องแรกก็คือวางยาพ่ออยู่หัวคือมีการวางยาเกิดขึ้นเพื่อจะสังหารเพราะว่าเมื่อไหร่ที่รู้กลับมาว่าท้องเนี่ยความซวยจะมาเกิดแล้ว ทีนี้ก็ต้องจัดการฆ่าผัวไปก่อนซะ บางประวัติศาสตร์ก็บอกว่า สิ้นพระชนเองนะครับ ยังไงไม่รู้แต่สุดท้ายตายโดยปกติเนี่ยถ้าตายแล้วอะก็ต้องเอาลูกชายตัวเองอะขึ้นนึกออกไหมก็ต้องเป็นสืบทายาทต่อไป ทำไงดีอะ ท้องลูกอยู่ด้วย แล้ว ลูกตัวเองจะต้องขึ้นก็ฆ่าลูกตัวเองซะ แล้วให้ชูขึ้น จากการฆ่าลูกเอาชูขึ้น ซึ่งพอ เอาชูขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยหนึ่งเดือนโดนกบฏเลยซึ่งขุนวรวงศาเนี่ยแทบจะไม่ได้ถูกนับมาว่าเป็นกษัตริย์ของประเทศไทยเลยนะเป็นของเมืองไทยอยู่ในพงศาวดารไม่เคยมีเพราะไม่มีคำว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่มีคำนำหน้าอะไรอย่างนั้นก็คือหนึ่งเดือนก็คือเกลเกลไปเลยแล้วก็การสังหารการปฏิวัติครั้งนั้นก็คือไม่มีพิธีรีตองใดๆไม่มีการ จัดการอะไรก็ฆ่าแล้วก็โยนไปเลยจบ ไปดูซิว่าแม่ยั่ว ที่นำแสดงโดยใหม่ดาวิกาเนี่ย จะถ่ายทอดเรื่องราวประมาณนี้ออกมายังไงแต่แน่นอนว่าเท่าที่เราเล่ามาเนี่ย คนที่รับบทเนี้ยหนึ่งต้องสวยสวยแบบประจักษ์ ใส่ชุดไทยน้องใหม่ใส่อ่ะ นี่เชื่อเลย จากคนที่อ่านมาหลายเวอร์ชันนึกออกไหมก่อนหน้านี้จะเป็นพี่ใหม่ เจริญปุระเล่น นี่ก็ถึง แต่ใหม่ดาวิกาใหม่เหมือนกันเธอแต่ดาวิเนี่ยด้วยดวงตาของน้องใหม่อ่ะเป็นคนตาแบบ เอาเรื่องอ่ะ คือฆ่าคนได้อ่ะเออแล้วสวยแบบไม่ต้องถามว่าดาวิกาสวยหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องถามแล้วดาวิกาสวยจริงผงผิวอะไรก็คือตามพงศาวดารเป๊ะ ทำถึง พับเป็ด ถึง อ่ะ เดี๋ยวไปดูนะ เอาใจช่วยน้องใหม่นะ เราดูรอดูเวอร์ชันนี้เลย เชื่อเชื่อว่าวันเนี่ยทำดี